สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ RU Healthy สุขภาพดีๆ เริ่มต้นได้ที่ตัวคุณครับ ปัจจุบันหลายคนรู้จักระมัดระวังการรับประทานอาหารเค็มกันมากขึ้น แต่จริงๆ แล้วโซเดียมต่างหากครับ ที่เป็นตัวการหลัก ซึ่งแฝงอยู่ในอาหารมากมายในรูปแบบต่างๆ ไม่ใช่แค่เกลือที่โรยปรุงรสเท่านั้น ในวันนี้รายการ RU Healthy จึงมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับโซเดียมมาให้ติดตามกันครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์สาระสุขภาพ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ได้อธิบายเรื่องนี้เอาไว้ว่า โซเดียมคือแร่ธาตุชนิดหนึ่งครับ ที่จำเป็นต่อร่างกาย พบได้ทั่วไปในเกลือแกง และวัตถุเจือปนอาหารหลายชนิด เช่นผงชูรส ซุปก้อน น้ำปลา ซีอิ๊ว และผงฟูครับ การที่ร่างกายได้รับโซเดียมสะสมไม่ใช่เรื่องเล่นๆ กับผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพ เพราะจะทำให้เกิดอาการบวมน้ำ หากบริโภคอาหารที่มีโซเดียมในปริมาณสูงอย่างต่อเนื่อง ร่างกายอาจปรับตัวไม่ทันครับ ทำให้ระบบการกำจัดโซเดียมและน้ำเสียสมดุล ร่างกายไม่สามารถขับน้ำและโซเดียมส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเกิดการบวมเรื้อรัง โดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคพื้นฐาน เช่นโรคหัวใจหรือโรคไตครับ ส่วนความดันโลหิตสูงที่เกิดจากโซเดียม เป็นสาเหตุสำคัญของโรคหลอดเลือดสมอง ทั้งชนิดหลอดเลือดอุดตันและหลอดเลือดแตกครับ การบริโภคโซเดียมสูงเรื้อรังยังทำให้หลอดเลือดแข็งและแคบลง เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจขาดเลือด และหัวใจล้มเหลวครับ โซเดียมทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำเพิ่มปริมาณน้ำในหลอดเลือด ส่งผลให้ความดันโลหิตสูง เมื่อความดันโลหิตสูงขึ้นจึงเป็นสาเหตุหลักของโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่นหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมองครับ มีงานวิจัยชี้ว่าการรับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูง ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะในผู้ที่รับประทานอาหารแปรรูป หรืออาหารหมักดองเป็นประจำครับ และโรคที่หลายคนน่าจะรู้จักหากบริโภคโซเดียมมากจนเกินไป นั่นก็คือโรคไตนั่นเองครับ เพราะไตต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อลดปริมาณโซเดียมส่วนเกิน ส่งผลให้เสี่ยงต่อโรคไตเสื่อมหรือไตวาย ผู้ที่มีโรคไตอยู่แล้ว อาจจะมีอาการแย่ลง หากยังคงบริโภคอาหารที่มีโซเดียมสูงครับ เมื่อทราบแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ คงจะลดละเลิก การบริโภคโซเดียมลง เพื่อสุขภาพที่ดี และอย่าลืมหาเวลาไปออกกำลังกายกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการ RU Healthy ได้หมดเวลาลงแล้ว ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ